เกษียณรีวิววันนี้จะพาไปกินโบ๊กเกี้ยโบราณใช้เตาถ่าน ต้มสดน้ำตาลทรายแดงสูตรโบราณกว่า 60 ปี
มริวันค่ะ ธนารักเกียรติ อายุ 66 ปี ร้านโบ๊กเกี้ยบ้านใหม่ค่ะ อยู่เจริญกรุง 85 แยก 2 ขายมาตั้งแต่ยังเล็กๆอะค่ะ กับแม่ ที่เป็น signature ของร้านเลย มันก็คือโบ๊กเกี้ย แล้วก็น้ำตาลทรายแดง ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยจะบอกเราว่าไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนเรา แต่ที่เนี่ยน้ำตาลทรายแดงมันจะหอมแล้วก็เข้มข้น เครื่องโบ๊กเกี้ยก็ทำเองหมดนะคะ ถ้าเป็นเครื่องโบ๊กเกี้ยพวกนี้ทำเองหมดเลย ถั่วแดงเนี่ยเป็นแบบโบราณนะคะ ไม่มีใครทำแล้วอะเท่าที่ป้าเห็นนะคะโบ๊กเกี้ยก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวแป้ง ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ 30 ลูก ถ้าพิเศษ 50 ก็จะเพิ่มอีก 3 อย่างนี้ลงไป ก็คือขายหยุดนะคะ หยุดแน่ๆก็คือวันพุธกับวันอาทิตย์ เปิดร้านตั้งแต่บ่าย 2ถึงทุ่มครึ่งอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ยังขายของอยู่ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยจะบอกว่ามากี่ทีไม่ว่าลูกค้าจะไปอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดแล้วกลับมาเนี่ยเขายังคิดถึงเราเสมอ มากินเมื่อไหร่ก็ยังเหมือนเดิม นี่คือความภูมิใจจริงๆที่แม่แล้วก็พ่อสอนเอาไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้ามากิน จะต้องให้เหมือนเดิม ไม่ใช่วันนี้กินอร่อยพรุ่งนี้กินไม่มันลืมกินดีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ให้เป็นแบบนั้น